สวัสดีค่ะ วันนี้นะเรากลับมาพบกับวิวอีกแล้ว วันนี้เราก็จะมา ทำอะไรไม่รู้ ใช่คือเราไม่รู้เลยว่าเราจะมาทำอะไรนะ เย้ วันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวสกุชี่ที่เราใส่แพ็กเกจใหม่นะ ใช่สกุชี่ที่เราใส่แพ็กเกจใหม่กันนะคะ ก็มีไม่ได้เยอะอะไรมากนะ เราเปลี่ยน กล่องใหม่แล้วนะ กล่องใส่สกุชี่ใหม่แล้วนะคะ ถามว่าทำไม Apple ไม่ได้ใส่ คลิปที่แล้วอะเนาะ ก็ไม่ได้ใส่ ใช่ คือไม่รู้จะใส่ไปทำไม แล้วมันก็ไม่ได้ slow ไม่ได้ว่าบางอะไร แล้วแฮมเบอร์เกอร์ไม่ได้ slow แล้วใส่ไหม ก็เราชอบแต่เราไม่ได้ชอบอันนี้ จบ ก็ไม่ต้องถามนะว่าทำไมผมเป็นอย่างนี้ก็เราไป สระมานะ แล้วก็ไปหนีมาก็คือน่ารำคาญมากเลย ใช่ เดี๋ยววันที่ 31 เราจะ ลงคลิปนะ แต่ว่าจะลงช้าหน่อย เพราะว่าเราไปซื้อหนังสือ ใครซื้อก่อนเราก็ คอมเมนต์ด้านล่างเลยว่าใครซื้อก่อนเราบ้างนะ ก็เราซื้อวันที่ 31 ก็น่าจะอีก 2 วันเนาะ วันเดียวอีกวันเดียว พรุ่งนี้ไง พรุ่งนี้อีกวันหนึ่ง คือเราไปรับ ไม่ใช่ไปซื้อสมุด วันที่วันศุกร์อะวันที่ 31 นะ ใช่ ถามว่าเปิดเทอมวันไหน เปิดเทอมวันที่ 17 เมษายนนะคะ ก็ หลังจาก 17 เมษายนจะไม่ค่อยได้ลงคลิปนะ เดี๋ยวช่วงนี้จะไป หาอะไรมาคิดเล่นสนุกๆกันนะ โอเค เดี๋ยวเรามารีวิวกันเลย ก็ถุงแรกนะคะ นี่เนาะ คือถุงมันใหญ่มากจริงๆนะเพื่อนๆ เราได้เยอะด้วย เดี๋ยวเราเอาให้ดู เนี่ยคือเยอะมากนะ10 บาทเองนะ คือเราใส่ไปหลายถุงอยู่ นะคะ ข้าวโพด นี่เนาะ ใครอยากให้เราทำอะไรก็ช่วยคอมเมนต์หน่อยละกันนะคะ เดี๋ยวจะเลือกมา ทำ หรือไม่ก็ไปท้าเราใน ID Line ก็ได้ ใน Line ก็ได้ เดี๋ยวเราจะขึ้นไว้ให้ด้านล่างใต้ description box ด้านล่างนะ ต่อไปเป็นแฮมเบอร์เกอร์นะ คือเรื่องที่เราจะปล่อยสกุชี่นะคะ ก็ คือไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะปล่อยดีหรือเปล่า นะ ก็แบบ คือไม่รู้อะ ว่าจะปล่อยหรือเปล่า ตอนแรกกะว่าจะใส่ถุงหนึ่งชิ้นหนึ่ง แต่ว่าไม่เอาละ นะ ส้มแปลกสุดนะ นี่ไม่ได้ใส่แพ็กเกจ แบบนั้นใส่แบบถุงซิปล็อกนะ ที่จริงอันนี้มันเป็นถุงของ วาฟเฟิลแต่ว่าเราเอามาใส่นี่ คือมีคนหนึ่งที่โรงเรียนเขาถามว่าทำไมชอบบีบสกูชี่ในถุงมากกว่า คือมันโอเคกว่าแล้วมัน คือมันดีอ่ะ เออคือชอบ ได้ยินเสียงไหม คือชอบอยู่แล้ว บางคนเขาชอบบีบด้านนอกไง แต่เราชอบบีบ ด้านในใช่ คือชอบมาก สควี ปลาหมึกนี่จะไม่ปล่อยแล้วนะคะ เพราะกลิ่นมันหอม กลิ่นมันไปๆมาๆกลิ่นมันเริ่มออกแบบสับปะรด สับปะรดยังไงก็ไม่รู้นะ ต่อไปเป็นนี่ เป็นส้มนะคะ เป็นนี้ นี่ นี่ คืออันเนี้ยแต่งจากพวกมาก ก็ถามว่าทำไมเราชอบมองกล้องนี้ คือไม่ได้มองด้านนี้ไง คือเราไม่ถนัดจริงๆนะ ขออภัย คือไม่ถนัดจริงๆ คือจะทำไงมันก็มองไม่ถนัดนะ เราชอบมองแบบนี้มากกว่า แต่บางครั้งก็มองกล้องนี้นะ อันนี้เป็นวันพุธนะคะ ใช่ วันพุธที่ 29 พีชแบบนี้ก็ชอบแล้วนะคะ โอเค ก็อยากจะให้ทำอะไรก็ช่วยคอมเมนต์แล้วกันนะ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมา จับฉลากแล้วกันนะ จับฉลากเลือกสกูชี่นะคะ ใช่ ก็คลิปหน้าแล้วกันเนาะ โอเค บ๊ายบาย